นี่ค่ะ วันนี้มีไม้จัดชุดมาแบ่งปันนะคะ เป็นชุด4ต้นนะคะ ชุดละ200 บาทนะคะ รวมส่งนะคะ ส่งฟรีให้เลยนะคะ แต่ถ้าไปทางหนูขออนุญาตบวกเพิ่ม10 บาทนะคะสำหรับชุดวันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชุดแรกกันเลยนะคะ ชุด4ต้นนะคะ ว่ามีอะไรบ้างต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นแข็งมากนะคะ อันนี้จะเป็นสีสาคร1ต้นนะคะ สีสาครนี่ค่ะฟอร์มประมาณนี้กันเลยนะคะ ใบใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีบอนเก่าค่ะ1ต้นนะคะ เป็นชุดที่1นะคะ ชุดนี้ บอนเก่านี้สาววาลินค่ะ1ต้นนะคะ สาววาลิน แล้วก็จะมีสัจธรรมนะคะ1ต้นนี่ค่ะ เป็นไม้เปิดๆนะคะ สัจธรรมต้นใหญ่มากนะคะ1ต้นค่ะ อยู่ในเซตที่1นะคะ ต่อไปเลยนะคะ เซตที่2นะคะ เซตที่2ก็จะมีอันนี้เป็นกำแพงแสนนะคะ แต่ว่ามันแผงนะคะ แต่ว่าเป็นกอเลย ใครชอบไม้ฟอร์มกอนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็มีฤาษีโคบูต1ต้นนะคะ มีเขาสมิง1ต้นค่ะ แล้วก็จะมีสัจธรรมต้นใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ อีก1ต้น เปิดสีชมพูนะคะ เปิดนี่ค่ะ อันนี้เป็นเซตที่2นะคะ เซตที่2ต่อไปเซตที่3นะคะ เซตที่3ก็มีสัจธรรมเหมือนกันนะคะ1ต้นค่ะ สัจธรรมต้นใหญ่มากนะคะ ใครชอบไม้ใบแข็งๆนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ใบใหญ่ใบดกนะคะ สัจธรรม แล้วก็จะมีศิลาหุ้มทองนะคะ ตัวนี้หน้าออกโทนเนี่ยค่ะ ใน1ต้นมีหลายสีนะคะ แล้วก็จะมีสาวเมืองสิงห์นะคะ เริ่มกัดลายมาแล้วค่ะ กัดชมพูมานะคะ หน้าสวยมาก1ต้นนะคะ สาวเมืองสิงห์ ลมมาอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนเก่าไม่รู้ชื่อค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่ ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ สวยดีอันนี้นะคะ เป็นเซตที่3ค่ะ ต่อไปเซตที่4นะคะ เซตที่4ก็จะมีสีสาคร1ต้นนะคะ มีมรกตสยาม1ต้น แล้วก็จะมีเท้าจันทโชนนะคะ นี่ค่ะ1ต้นนะคะ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แล้วก็จะมีนางรากสดแผง1ต้นค่ะ เซตที่4ต่อไปเซตที่5นะคะ เซตที่5นี่ให้ดูภาพรวมก่อน อันนี้ลายสวย อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะนะคะ ใบสวยมากนี่ นะคะ1ต้นนี่ค่ะ เป็นแบบกัดเม็ดสวยๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันกัดสีนะคะ1ต้นนะคะ นี่กัดมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ1ต้นเหมือนกันนะคะ กัดแดงมาแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นฤาษีโคบุตรนะคะ1ต้น อยู่ในเซตที่5ค่ะ อันนี้เซตที่6นะคะ เซตที่6ก็ต้นใหญ่ๆเหมือนกันเลย อันนี้จะมีหนุมานจองถนนนะคะ1ต้น บอนเก่าอันนี้ไม่รู้ชื่อค่ะ1ต้นนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นสีสาครนะคะ1ต้น นี่ค่ะ แล้วก็จะมีมรกตสยาม1ต้นนะคะ อยู่ในเซตที่5ค่ะ เซตที่6นะคะ เซตที่6เมื่อกี้เซตที่5นะคะ บอกผิดนี่ค่ะ ต่อไปเซตที่7นะคะ วันนี้มีมา7ชุดนะคะ มีศิลาหุ้มทอง1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีสาวาลินนะคะ สีสวยๆเลย1ต้นนะคะ มีเท้าจันทชนอ้าวไม่ใช่ บอนเก่านะคะ มีบอนเก่า1ต้นค่ะ แล้วก็มีเท้าจันทชนนะคะ1ต้นนี่ค่ะ อยู่ในเซตที่7นะคะ เซตที่7นี้ใบใหม่กำลังกลางเลย ค่ะ วันนี้ก็จะมีทั้งหมด7ชุดนะคะ7ชุด ใครสนใจชุดที่เท่าไหร่ก็จดชื่อไว้จดชุดไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็โทรมาที่เบอร์ 0642824363 นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ